เหมือนมาทำงานมาถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ก็ถ่ายรูปกับน้องโฟร์ทปกติเลยถ่ายรูปกับน้องโฟร์ทปกติเลยนู่นนี่นั่นแต่แบบเหมือนแบบดังดังก็จะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขากลับก็เลยถ่ายรูปน้องแล้วก็ลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผมอะไม่ได้ถ่ายกับดังเออเสร็จแล้วแบบเออกลับทำงานเสร็จนู่นนี่นั่นกลับบ้านไปอ่ะเปิด direct message เอาดังทักมาไหนบอกว่าเบื่อการลง ไอ จี Story ไงอืมในหัวก็งานเข้าแล้วกูใช่คือแบบเพื่อนกันมันงอนกันอย่างนี้ได้นะจริงๆจริงๆจริงๆเอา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 จริงๆเอาจริงๆไม่เอาไม่เคยน้อยใจเพื่อนเหรอแบบสมมติแบบอ่ะสมมติอ่ะแบบสมมติแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่สมมติไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะเราอืม
เพื่อนไม่ง้อด้วยเพื่อนที่ไหนเขาง้อกัน
เป็นเพื่อนกันต้องง้อง้อเป็นอ่ะเป็นเพื่อนกันคือแปลว่าแคร์กันใช่ไหมใส่ใจกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าเรารักเพื่อนเราก็ต้องง้อเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนทำตัวนิสัยไม่ดีเราก็ต้องงอนเพื่อน
อาจารย์ค่ะเขาไม่ง้อกันแบบนี้
ฮะ
เพื่อนที่ไหนเขา